กับลุง สองคน อาชีพหาเช้ากินค่ำแล้วแกเนี่ยแกจะขับรถจักรยาน ทั่วเมืองเลยแกไป ขอเศษอาหารจากร้านก๋วยเตี๋ยวจากนู่นจากนี่แล้วก็มีคนบริจาคอาหารหมามาบ้างแต่ก็ไม่พอแล้วก็แกก็ บอกโอเคงั้นเราซื้ออาหารหมาเราไปหาลุงกับป้าสองคนนี้กันแล้วกันก็ซื้ออาหารหมาไปแล้วไปตามภารกิจของแกเข้าไป ก็เห็นว่าจริงๆเนี่ยหมาทั่วเมืองราชบุรีเนี่ยแก จะมี เนี่ยฮะเรียกว่าไอ การประปามันจะเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ยแล้วรอบๆบ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ยจะมีหมาเป็นร้อยๆตัวเลยป้าสิริพรเนี่ยเป็นคนที่พิการ ไม่ได้ยิน พูดอะไรก็ไม่ได้ยินคือแกเป็นเสียงหูหนวกอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าแกมีจิตใจน้ำใจดีมากๆแล้วแกจะทุกวันเนี่ยแกจะขี่จักรยานเช้าๆแล้วจนเย็นๆขี่ไปตะเวนไล่อาหารหมาต่างๆอย่างที่คุณเห็นในรูปนะฮะจริงๆแล้วหมาเนี่ยเวลาได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ของแกเนี่ยมันเหมือนเสียงกระดิ่งเคาะจานเช่าป้อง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 แล้วหมาก็จะวิ่งตามเป็นขบวนเลยเป็นพรวนเลยจริงๆเนี่ยประเด็นที่ผมจะพูดถึงเนี่ยไม่ได้ประเด็นที่ว่า หมา อาหารหรืออะไรอย่างเดียวอีกต่อไปแล้วจริงๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าคนที่เลี้ยงหมาเนี่ยมันเยอะแยะมากมาย มันมีคนต้องกี่ร้อยกี่พันคนที่ทำในลักษณะอย่างนี้ทำไมต้องมาพูดในประเด็นนี้ขึ้นมาแต่ผมอยากจะพูดว่าประเด็นนี้ว่าป้ากับลุงเนี่ยเป็นคนที่ ถามว่ามีฐานะดีไหมไม่ใช่แต่ว่าป้ากับลุงเนี่ยมีความเชื่อ มีความฝันมีความต้องการทำในสิ่งที่ตัวเอง ศรัทธา ในจุดนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบได้แต่เป็นสิ่งที่ตัวเองเชื่อและตัวเองรักและตัวเองอยากจะทำปัญหาอุปสรรคมันมี ป้าก็มีปัญหาไม่มีอุปสรรคแต่ป้าบอกว่าอุปสรรคเนี่ย ไม่ใช่เป็นปัญหาในการจะเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองคิดว่าดี เพราะจริงๆผมจุดว่าจุดนี้เป็นจุดที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆเลยมันขอเท้าความไปถึงงานของพี่สุรพรที่พี่สุรพรพูดไว้ปกติศิลป์ราชบุรีเนี่ย เราไม่เคยคิดจะ ยัดเยียด คำว่าศิลปะ เข้าไปอยู่ในเมืองของเราแต่เราพยายามเรียนรู้สิ่งที่ชาวบ้านต้องการเราพยายามเอาศิลปะมาเป็นหนึ่งในวิถีของเขาได้อย่างไรเราพยายามพูดให้เขาเข้าใจว่าบางครั้งเนี่ยเขาอยู่กับศิลปะมานานแล้วบางครั้งเขาอยู่กับคำว่า ในการดำเนินชีวิตมานานแล้วผมขออนุญาตยกตัวอย่างสั้นๆว่า มีป้าคนหนึ่งเนี่ย ทำจักรเย็บผ้าอยู่แล้วป้าก็บอกป้าไม่เคยเกี่ยวข้องกับศิลปะมาก่อนเลย ป้าก็ผมบอกป้างั้นผมถามป้าคำหนึ่งว่าทำไมป้าถึงแขวนรูปตรงนี้ ทำไมป้าถึงเอาจักรเย็บผ้ามาตรงนี้ทำไมป้าถึงเอากระจกมาตั้งตรงนี้บอกมันสวยดีจริงๆป้าเนี่ยคือการวางองค์ประกอบรูปแบบหนึ่งแล้วหรือเปล่าเพราะจริงๆเนี่ยป้าอาจจะอยู่คำว่าศิลปะมานานแล้วแต่เราไม่รู้แค่นั้นเองว่าศิลปะเนี่ยมันอยู่ในวิถีในการดำเนินชีวิตของเราและสิ่งที่เราพยายามพูดคือว่าบางครั้งเนี่ยในการทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อคนในชุมชนและสังคมเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนมีสิ่งที่ตัวเองถนัดผมไม่เคยบอกว่าศิลปะเป็นสิ่งที่อย่างเดียวที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตของคนเราแต่ผมเชื่อว่าศิลปะเนี่ย มันช่วยสร้างบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นกับคนในชุมชนของเราได้เหมือนกันเพราะว่าจริงๆผมเชื่อว่าความรักเนี่ย ในสิ่งที่ตัวเอง อยากจะทำสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ย แล้วให้เกิดขึ้นกับชุมชนที่เรารักเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทุกอาชีพเนี่ยมันสามารถทำได้ภาพของสังคมในความรู้สึกของผมมันเหมือนกับภาพจิ๊กซอว์และจิ๊กซอว์เนี่ยไอ้คำว่าศิลปะเนี่ยมันอาจจะอยู่มุมที่ล่างๆที่สุดที่ไม่ค่อยสำคัญเลย แต่ว่ามันอาจจะมีมุมจิ๊กซอว์อื่นๆเนี่ยมาประกอบกันเป็นภาพของคำว่าสังคมขึ้นมาและจุดเนี้ยถ้าไม่มีคำว่าศิลปะหรือไม่มีคำว่าจิ๊กซอว์ใดจิ๊กซอว์นึงมันหายไปเนี่ยคำว่าสังคมเนี่ยมันอาจจะยังเป็นภาพแต่ว่าเป็นภาพที่ไม่สมบูรณ์ผมว่าจริงๆเนี่ยเราทุกคนเนี่ยต้องทำภาพของสังคมที่สมบูรณ์ขึ้นมาและชุมชนเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ ทุกคนคุ้นเคยแต่ว่ามองข้ามแล้วก็จะโหยหาเวลามันจากไป แล้วจริงๆเนี่ยเราพยายามให้ชุมชนเขารู้จักตัวตนของเขาอีกครั้งได้อย่างไร เราจะทำให้คนในชุมชนเนี่ย มีความรู้สึกว่าเขาต้องรักษาสิ่งที่ตัวเองเป็นได้อย่างไรไม่งั้นจริงๆเนี่ยเราจะภูมิใจกับสิ่งที่ว่าเป็น prop ถ่ายรูปเฉยๆทั้งๆที่เรามีของดีแต่ว่าเราจะทุบของดีของจริงนั้นทิ้งไปต่อไป จริงๆผมมองว่าจุดนี้เป็นจุดที่ ต้องคิดและพิจารณากันดีๆว่าเรายังมีชุมชนที่ดีอยู่แต่ว่าเราจะพังมันไปหรือจะปล่อยให้มันพังไปหรือเราจะสร้างมันหรือเราจะรักษามันให้มันอยู่ต่อไปได้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอัมพวาหรืออย่างเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ราชบุรีที่จะมีการทุบเขื่อนเก่า ต้นไม้เก่าแก่แล้วก็เพื่อสร้างเป็นที่จอดรถขึ้นมาเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในชุมชนของเราต่อไปลูกหลานเราหรือคนเราพวกเราคนเนี่ยคงภูมิใจกับการที่ไปถ่าย prop เหมือนตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแล้วพอใจอยู่แค่นั้นผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือการวางรากฐานและการวางรากฐานเนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องใช้เวลานานมีหนังเรื่องหนึ่งที่ผมพูด ผมชอบและประทับใจประโยคที่เขาพูดมากในหนังเรื่องผมไม่แน่ใจที่โรบินวิลเลียมเล่นนะเขาจะพูดประโยคนึงคือว่าคนเราเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบได้ แต่สามารถสร้างความแตกต่างเล็กๆขึ้นมาได้ แล้วความแตกต่างเล็กๆเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องใช้เวลาการทำราชบุรีให้มีศิลปะในส่วนที่เราชอบเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันผมชอบประโยคที่น้องประแจกให้ตะกี้เนี่ยหลายๆคนไม่ทราบจะมีประโยคนึงที่ผมเห็นแล้วผม เก็ตเลยแล้วชอบและขอบคุณมากๆเลยที่น้องเขียนว่า ต้นไม้อะไรที่โตเร็วที่สุด ก็หมายว่าต้นไม้ที่ปลูกในวันนี้เพราะจริงๆขอบคุณครับแล้วก็ขอให้ทุกคนช่วยดูแล ชุมชนที่ตัวเองอยู่แล้วก็พยายาม อนุรักษ์สิ่งที่ตัวเองยังมีอยู่อย่าให้วันหนึ่งวันหนึ่งมันหมดไปเลยเพราะจริงๆเนี่ยเหมือนกับว่าเหตุการณ์หลายๆอย่างมันจะเกิดขึ้นแล้วก็มันจะเกิดขึ้นถ้าเรา เป็นศิลปินไปตามประท้วง มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่ประท้วงมันซากกองหักปลักหักพังแต่ว่าเราจะทำเราจะรักษาวันนี้เรายังรักษาได้อยู่เพราะจริงๆผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรวมตัวกันแล้วก็พยายามรักษาสิ่งที่ตัวเองยังมีอยู่แล้วก็สร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นสกาล่าก็อย่าทุบเลยครับจริงๆ
คุณติ้วกับเถ้าฮงไถ่นะครับความจริงต้องขอบคุณ